ค่ะสวัสดีค่ะพันตำรวจโทหญิงอุทุมพรปัญจรัตน์ค่ะรองผู้กำกับฝ่ายอำนวยการตำรวจภูธรจังหวัดลำพูนค่ะ ค่ะวันนี้จะมาแนะนำโครงการฝึกยิงปืนให้กับข้าราชการตำรวจในงานป้องกันปราบปรามสืบสวนและก็จราจรนะคะ ซึ่งเราจะมีฐานแต่ละฐาน ให้พวกเราได้รับทราบกันในวันนี้ค่ะทุกโรงพักนะคะจากวันนี้จะมากันตรงนี้ก่อนซึ่งจะเป็นสถานที่ลงทะเบียนนะคะ
ครับ
ตรงนี้นะคะ จะเป็นสถานที่ลงทะเบียนข้าราชการตำรวจของเรา
เมืองจี้ เมืองจี้ภาคเช้า
ทุกโรงพักนะคะจะมาที่นี่กันหมด
ชื่ออะไรครับถ้าเจอผมจะติ๊กถูก
โครงการของเรานะคะจะมีข้าราชการตำรวจทั้งหมด 745 นายที่จะมีการยิงปืนในวันนี้นะคะ ซึ่งจะมีครูฝึก 30 ท่านค่ะที่จะมาช่วยเราในการยิงปืน อันนี้จะเป็นฐานต่อไปนะคะ Safety Zone นะคะ Safety Zone ค่ะ จะเป็นการเรียนรู้ หลักการยิงปืนค่ะ อันนี้ต่อไปนะคะเป็นสถานีตรวจอุปกรณ์และฝึกท่าทางค่ะ ซึ่งดูได้เลยนะคะ
ยิงที่หัวคนจากระยะ7 หลา เคลื่อนที่จากระยะ10 หลาไป7 หลา5 นัด
ต่อไปจะให้ฝึก ทุกท่านได้ดูฐานต่อไปนะคะ
ไม่ได้
ดูในวงกว้างๆก็จะเห็น ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็น จุดปฐมพยาบาลนะคะถ้าใครเป็นลมหรือว่ามีเหตุอุบัติเหตุ ก็จะมีเจ้าหน้าที่พยาบาลประจำจุดตรงนี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ทักทายหน่อยนะคะ อันดับต่อไปนะคะ สถานีจ่ายเป้าและกระสุนค่ะ ทุกคนจะมารับเป้ากระสุน แล้วก็ปืน นะคะลูกกระสุนปืนที่นี่ นี่ค่ะ
ที่เราจะได้กระสุน
คนละ35นัดนะคะวันนี้จากที่ได้ยินเสียงนะคะ35นัด โดยเราจะมีเป้าแจกให้ ต่อคนนะคะ อันนี้คือเป้าที่เราจะต้อง ยิงในวันนี้กัน35นัดนะคะ ใช่ค่ะ อันนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะได้ให้ความอนุเคราะห์ ให้พวกเราได้ฝึกยิงปืนจริงในวันนี้ค่ะ สถานีต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นสถานีส่งเป้านะคะหลังจากเสร็จสิ้นการยิงปืนทั้งหมดเราจะมาตรงจุดนี้เพื่อส่งให้ กับคณะกรรมการดูเป็นเป้าแล้วก็การคิดคะแนนค่ะดูสักหน่อยนะคะ จะดูไหมคะ อ๋ออันนี้จะมีการให้คะแนนตรงนี้เลยนะคะ หลักการครั้งแรกนะคะ โอ้โหอันนี้ท่านผู้กำกับนะคะ ท่านผู้กำกับบ้านทิ ให้ยิงครั้งแรกคือ5 นัด 5 นัด ยิงที่ตรงหัว นี่คือเข้าทุกเม็ด เห็นไหมคะ เข้าทุกเม็ด ยิงตรงศีรษะแล้วก็ลำตัวหลังจากยิงนี่เสร็จก็จะมายิงที่ลำตัวขอบคุณค่ะ สถานีต่อไปค่ะ เราจะเป็น ไดไฟค่ะเราไปไดไฟก่อนนะคะถึงจะมาฝึกจริงนี่คือสถานีไดไฟ ตอนนี้ไดไฟค่ะตอนนี้
เก็บปืนเข้าซอง
แนวยิงของเรา
หลังที่กำบังนะครับ
10 ท่านค่ะ
เมื่อได้ยินสัญญาณให้เริ่มยิงให้ท่านเคลื่อนที่จาก25 หลาขึ้นสไลด์แล้วยิงมือข้างที่ถนัดก่อนนะครับยิง5
ดูที่จริงๆดีกว่า
นัดกระสุนหมด เปลี่ยนซองกระสุน แล้วยิงเปลี่ยนมายิงมือข้างที่ไม่ถนัดอีก5 นัด ยิงเสร็จเก็บปืนเข้าซอง ทั้งหมด10 นัดใช้เวลา30 วินาทีแนวยิงทั้งหมด5 นัดกึ่งบรรจุ ระวังแนวปืนครับสังเกตเก็บปืนเข้าซอง ยิงเสร็จ หลบมาหลังที่กำบังเปลี่ยนซองกระสุนแล้วเปลี่ยนมือมายิงให้มาข้างที่ไม่ถนัดอีก5 นัด ยิงเสร็จเก็บปืนเข้าซองนะครับ
ไฟนี่คือสถานีที่ไม่มีกระสุนใช่ไหมครับท่านรองครับ
ค่ะสถานีนี้ยังไม่ใช้กระสุนจริงนะคะจะใช้ไดไฟแห้งค่ะ
หมดเวลาครับเก็บปืนเข้าซอง
แต่สถานี
ขยับมาอยู่ด้านขวาของกำบังครับตรงแนวกำบังเลย
กระสุนจริงอยู่ด้านโน้นค่ะ ไปดูกันนะคะ แนวรอคอยก่อนทำการยิงนะ
เริ่มยิง
ตรงนี้จะเป็นการคอยสถานีคอยแล้วถึงจะมาเริ่มยิงระยะ
ยิงเสร็จ
20 หลาด้านนู้นนะคะ
ปืนใส่ซองลุกขึ้นยืน
นั่งรอก่อน
แนวยิงระบบตรวจอาวุธ
ต้องถามท่านแรก
Magazine โชว์
สารวัตรนพพรนะคะ
magazine โชว์
ไม่ทราบว่าวันนี้พร้อมไหมคะสำหรับการฝึกยิงวันนี้
ปิด magazine
พร้อมครับ
พร้อมนะคะ
เรียบร้อยครับ
Weapon clear ที่เป้า
ค่ะ ทุกนายพร้อมไหมคะวันนี้
สไลด์ลั่นไก แล้วเก็บปืนใส่ซองข้อหูแว่นตาเอาวางไว้บนที่ฝาถังข้อหูแว่นตา
พร้อมค่ะ
เอาวางไว้แนวยิงทั้งหมดเก็บเป้า
ฝนเริ่มลงมาแล้วนะครับ
ซ้ายหัน
ค่ะ
ส่งเป้า
ค่ะจะเป็นครูขอซึ่งเป็นหัวหน้าครูฝึกของเรานะคะ
เอากระสุนมาด้วยมาวางไว้ที่เก้าอี้
พันตำรวจโทอาคมแดงสนั่น
มาวางไว้ที่เก้าอี้
นะคะ นี่นะคะ ท่านเป็นคนควบคุมการฝึกเองในวันนี้ค่ะ ท่านอาคมแดงสนั่นนะคะ
ขอบคุณครับ
เช้านี้จะมีการยิง ทั้งหมด 124 นายนะคะ บ่ายอีก 124 นายค่ะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะติดเป้า เพื่อทำการยิง ไม่เกรงกลัวแม้ฟ้าฝนยังไง เราก็ยังยิงค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่ ตรงนี้จะยิงจากศีรษะไปก่อน 5 นัด เดี๋ยวรอ ทางครูฝึกบอกค่ะ
และทั้งหมดตรวจอาวุธ ค้างสไลด์ ผมเก็บล้าก่อนแล้วชักปืนออกมาจากซองแล้วขึ้นมาครับ เอาปืนออกมาจากซองดึงสไลด์ชี้ไปที่แนวเป้าครับ ค้างสไลด์นะครับค้างสไลด์ให้ครูฝึกประจำช่องยิงตรวจดู ระวัง